สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนนะคะ สำหรับ รัฐบาลไทยนะคะ ก่อนอื่นนะคะม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าเผอิญว่าเกิดเหตุนิดหน่อยเนาะ ม่อนก็เลยมาลงให้ช้านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไทยนะคะ ไทย ไทย เด่นงวดนี้นะคะ เด่นงวดนี้มันให้เป็น สามกับห้านะคะ สามกับห้า ก็จะมีเป็น สามสอง สามแปด ห้าสาม แปดสี่ ห้าหก ห้าสอง ห้าสี่ เก้าสาม และหกสี่นะคะ และหกสี่ ส่วนสามตัวนะคะ ส่วนสามตัวมันให้เป็น สาม สามแปดห้า สามห้าสองเนาะ สามห้าสอง เก้าแปดห้า และสองสามแปดนะคะ และสองสามแปด รอบนี้นะคะ ก็จะตรงกับวันพุธเนาะ วันพุธ โอเคค่ะ เพื่อนๆ อันนี้สำหรับ รัฐบาลไทยนะคะ อันนี้คือแนวทางนะคะ ผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะคะ เพราะว่าหลักการคำนวณของม่อนเนี่ย คือม่อนนำมาจากไดอารี่โหรเนาะว่า เวลาที่เลขออกนั้นน่ะ ได้เลิกอะไรเนาะ ได้ตรงกับราศีอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค สำหรับ คนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามากดติดตามหรือให้กำลังใจม่อนนะคะ ก็สามารถจะกดติดตามได้ที่เพจม่อนจัดให้และช่อง YouTube ของม่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ เพื่อนๆทุกทุกท่านด้วยนะคะ โชคดีในวันที่ สิบหกนะคะ สิบหก โอเค เขียนผิด โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ